โอ้ ของเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ดูของขายสองข้างทางนี้เยอะมากๆ ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ช่องตาอู อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดช่องตาอูนะครับ อยู่ฝั่งประเทศไทยก็คืออำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ฝั่งประเทศลาวนะครับ น่าจะเป็นเมืองสุขุมาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งตลาดช่องตาอูประเทศลาวนะครับ จะเปิดทุกวันจันทร์ พุธ แล้วก็ศุกร์นะครับ สัปดาห์ละ 3 วันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาเป็นวันพุธนะครับ นี่ครับ ทางเข้าช่องตาอูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ลาวนะครับ คอยให้บริการอยู่ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมตลาดช่องตาอูกันเลยนะครับคุณผู้ชม ไปกันเลยครับ พอข้ามฝั่งเข้ามาฝั่งทางประเทศลาว เราก็จะนั่งรถซาเล้งเข้าไปกันนะครับ ซึ่งคันละ 20 บาทนะครับ 20 บาทนี่นั่งได้จักคนบ่ครับ
สามคนครับ
นั่งบ่ให้เกินสามบ่ครับ
ครับผม
ถ้าเกินสามนี่คิดเพิ่มบ่
สี่คน 30 ครับ
อ๋อ คันสี่คนนี่ 30 อ๋อ โอ้ ของเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ดูของขายสองข้างทางนี้เยอะมากๆ ครับ นี่เป็นบรรยากาศของตลาดช่องตาอูประเทศลาวนะครับ อยู่เมืองอีหยังก่อครับเนี่ย
เมืองสุขุมาครับ
ເມືອງສຸຂຸມາบ่
ครับ
อ๋อ ເມືອງສຸຂຸມາ ແຂວງອີຫຍັງຄັບນີ້?
ຈຳປາສັກຄັບ.
ແຂວງຈຳປາສັກ ເມືອງກຸສຸມາ ແຂວງຈຳປາສັກนะครับ นี่ตลาด โอ้ นี่ครับ ถึงตลาดตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเดินชมตลาดกันนะครับทีนี้ ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดช่องตาอูแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเดินชมตลาดกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดของประเทศลาวนะครับ ตลาดช่องตาอูนะครับ เขาเอิ้นต่อบ่ครับเนี่ย ตัวนี้แม่นหยังครับทางนี้ หญ้าหัวบ่ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะครับ เอาไปเฮ็ดยาบ่ ยาแก้หยัง ยาแก้หยัง อ๋อ ครับ
ละร้อย ละร้อย แกะแล้วใหม่ๆ จ้ะ
ถ้าขายลง
หอยขี้กระต่ายเด้อจ้ะเด้อ หอยหอมเด้อ ปลากระเต้า
แม่นละบ่มี
ปลากระเต้าเด้อจ้า ปลากระมือแซ่บเด้อ ขบเบิ่งเกาะโลดเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ค้าลาวเพิ่นขายอิหยัง อันนี้หมูทอดบ่ครับเนี่ย หมูทอด เมื่อสักครู่นี้ผมก็นั่งทานก๋วยเตี๋ยวของประเทศลาวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อร่อยดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆ นะครับ ที่ตลาดช่องตาอู ประเทศลาวครับ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ ลงมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ มะม่วงมะนาวลูกใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้แม่ค้าบอกผมนะครับว่าตลาดจะคึกคักของขายเยอะนี่จะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ วันพุธเนี่ยของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นรถสองแถวของบ้านเขานะครับ ทางโน้นก็เป็นทางเข้าไปยังหมู่บ้านของประเทศลาวนะครับ ฝั่งทางด้านโน้น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ขายปูนะครับ อันปูอิหยังล่ะแม่ค้านี่
ปูขน
ว่าปูขน ปูขนใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศจากบริเวณนี้ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศของร้านค้าร้านขายสองข้างทางนะครับคุณผู้ชม นี่คือตลาดช่องตาอูประเทศลาวนะครับ เมืองขุสุมานะครับ เมืองสุขุมานะครับ ชื่อเมืองเขา เมืองสุขุมาก็จะเป็นแขวงจำปาสักนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
ໝາກເກົາລັດເດີຈ້າ ໝາກເກົາລັດຈ້າ.
วันนี้ฝนตกปรอยๆ นะครับ ที่ตลาดช่องตาอูประเทศลาวครับ ฝนตกรินครับพี่น้อง
ແມ່ເດ້ ແມ່ເດ້ ແມ່ເດ້.
ເສດຖະກິດບ້ານເຮົາ ມັນບໍ່ຄືເຂົານະ ຄັນວ່າ 600,000 ນີ້ຍັງຢາກ ວ່າ 500,000.
ແມ່ມາທ່ຽວ ເຫຼືອບໍ່? ໂລຈັກບາດເອື້ອຍ? ເອົາຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໄລ່ໃຫ້ໂລລະ 10 ບາດ.
ນັ້ນແຫຼະ ເອົາສັ່ງມາໃຫ້ເລີຍ ໃຫ້ມັນໄດ້ 10 ໂລເນາະ. 11.
ຮະ? ອໍ ຍັງບໍ່ທັນອອກໄປຄັບຕອນນີ້ ດຽວຈັກໜ່ອຍກ່ອນ ຍ່າງຫຼິ້ນແຖວນີ້ກ່ອນ. นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดช่องตาอู เมืองสุขุมา แขวงจำปาสัก ประเทศลาวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ມາເຮັດຊ່ອງ
ขอบคุณครับ Sisaket Channel.